ถ่ายรูปเป็นไหมโอเคเดี๋ยวว่าถ่ายรูปจะเป็นให้ถ่ายรูปเป็นไหม
<laughs> เออ
ถ่ายรูปเป็นแมน
โอ้โหสวยมากค่ะ เสียงอะไรอะลูก เสียงหมา หมาเห่า
แมนถ่ายรูปเป็นแมนไหม
ใส่ค่ะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวไปถ่ายให้
จ้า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 
ถ่ายจับนะ
อ่ะหลับตาหลับตา แทนแทนแทน
เดี๋ยวจะปล่อยแมนแมน
สวยแม่แมน
หมาถ่ายไปแมนแมน
โอ้ยดอกไม้อุ้ยเอามดมาด้วยทำไมคะมดหนึ่งตัว
แดงถ่ายไปแมน
มดหนึ่งตัวมาด้วยทำไมคะ ใครเป็นคนเอามาคะ เอาลงไปเลยค่ะมดมดมด แทนแทนแทนไปกวาดบ้านต่อยายเก็บกวาดบ้านก่อน
หนูอยากให้
อืมไปกวาดบ้านนะคะเอาเช็ดเช็ดเช็ด เช็ดเช็ดเช็ด เช็ดบ้านกวาดบ้านทำความสะอาดบ้านตอนเช้านะคะ
ลูกแกะ
เอา
ใครมาว่า
ฝนโทรมาหาตาเล่ เอากวาดบ้านค่ะกวาดเอาคนหนึ่งเช็ดคนหนึ่งกวาดค่ะ กวาดดอกไม้ออกไปค่ะลงไปข้างล่างค่ะเออกวาดลงไปข้างล่างนะ กวาดลงไปข้างล่างค่ะ เอ้ยหัวหน้าเป็นไง เป็นไงเป็นไงมันอยู่ที่กับการที่เราสอนเองค่ะพี่น้อง พาเขาทำเขาก็ทำเอาเช็ดประตูหน้าต่างด้วยเช็ดประตูด้วยนะ มีแต่ห้อยมือนั่นเออเช็ด
เอาอันนี้ปิดเต็มหัวด้วย
อ๋อนี่สติกเกอร์ติดแล้วมันก็เลยเลยเป็นอย่างนั้นนะคะ ใช่ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ปิด
เอากวาดดอกไม้ออกมาเลยกวาดดอกไม้ออกมานะ
เห็นไหม ไง
มาแล้วจ้าคนสวยของยาย
เต็มเลย เต็มเลย
มาแล้วค่ะคุณสุมาล
เต็มเลยี
ยายสุมาลี
มันลาไม่ออก
เดี๋ยวยายไปเอาไม้กวาดอีกนะ
แม่มาดูสิ
อะไรนะคะ
มาดู
ดูทำไมคะ
เนี่ย
ไหน
เขาเต็มเลย
ไหน อ๋อ เออมันอยู่ข้างในนี่ขนมเหรอใครเอาขนมมาทา เพชรหรือพลอย
พ่อไม่ทำ
เพชรไม่ได้ทำพลอยทำเหรอ พลอยทำไหม
พ่อไม่ทำ
พลอยไม่ได้ทำแล้วใครล่ะลูก
บ้า พี่หมู
ดูชี้
ไป
ดูชี้ดูชี้
พอไป
แล้วยายกวาดช่วยนะ
โอ้ยไม่ได้ออกไปทางเรา
ยายกำลังปั่นผ้าไว้อยู่ ยายซักผ้าอยู่นะจ๊ะ ยายตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ
เย้
ยายไปเอาไม้กวาดมาอีกอันนึง
แม่ไปเลยนะคะ ไม่อ้วก แม่กินได้ ใส่ยังไม่เหรอ เจ๊แม่ พี่ จะวันให้แม่หน่อย แม่แม่ดู แม่ แม่ บอกบอกแม่แม่หน่อย แม่กวาดบ้าน โอเคแม่กวาดบ้าน
พอแล้วช้ำไป หัวใจเสีย
แม่กวาดบ้าน
โอ้ที่เชิบอีกแล้ว เอาคนละอันเลยเหรอเนี่ย
เย้
กวาดลงมาลูกกวาดลงมา เนี่ยดอกไม้ใครเนี่ย ใครเอาดอกไม้เด็ดดอกไม้มาใส่
หลงไปใครเนี่ย ดาดา
จ๋า
ดูดาตุกกวาดบ้านให้แม่
เอา อ่ะกวาดลงมากวาดลงมาลูกกวาดลงมา
แม่
ใครอยากกวาดก็กวาดลงมาเลย
พี่ พี่เอามาให้แม่หน่อยแม่เป็นกวาดบ้าน
เก่งจังเลยคนสวยค่ะน้องเพชรน้องพลอย
ครับครับ
กวาดไปนอนไป <laughs> ตามภาษา
พี่
ตามภาษาอยากเฮ็ดน้ำ
กวาดบ้านให้แม่หน่อยแม่บอกกวาดบ้าน
เขาเฮ็ดหยังเฮ็ดน้ำเขาเบิด ฉะนั้นถ้าเขา
พี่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 
ถ้าเขาทำที่เขาต่อไปเขาก็ต้องเฮ็ดคือเขานี่แหละ
แม่ก็กวาดบ้าน ไปไปไหนเอามานี่มาขอโทษ
กวาดแล้วลงแล้ว
อาจารย์ขอกวาดบ้านให้เลย
อืม
กวาดบ้านให้เลย
กวาดให้เป็นนะ กวาดให้ได้นะ จ้า กวาดให้ได้นะ แจ่มบ่ กวาดขยะดิ ย้ายกวาดขยะไปไว้ซื้อนั่นแหละ กวาดให้ออกนะ ส่งดาวได้นะคะส่งดาวเป็นกำลังใจให้น้องเพชรน้องพลอยได้นะคะ
ทำไมกดบ้านอยู่เนี่ย
อันนี้มันแห้ง
เดี๋ยว เดี๋ยว
ยายพาทำเนี่ย
ไปแล้ว ยาย มาปวดบ้านนะพี่คอยก่อน ออกไป ออกไปที่เรือน
เอาอันนี้มา
ออกไปที่เรือน
เอานี้มากวาดลูก
ออกไปที่เรือน
เอานี้มากวาดนะ
อันนี้ไม่ปวดที่
อืม เอาเอากุ้งเต้ากุ้งเต้าเขาเอิ้นกุ้งเต้า
แก่ที่รัง แก่เสีย
เขาเอิ้นกุ้งเต้ากวาดออก
แก่เสีย ก็ตาเอาออกแก่เสีย
เหรอ เอาตรงนี้ออกค่ะ
เอ๊ะแก่เสีย
เอาไปนู่นเอาไปทิ้งตรงให้มันเป็นปุ๋ยเลย
อะไรที่
ใบไม้มันเป็นปุ๋ยต่อไปนะห้ามทิ้งนะ
ถ้าทิ้งไง
ค่ะ
แกมาช่วยเร็วปะ แกมาช่วยกับพอเร็วพ่อนะ
โอ้ย เพชรมาช่วยกับพลอยหน่อยพลอยหนักเลย
มานี่มาช่วยหน่อยมา
เอาพลอยเพชรช่วยหน่อย
ไม่ช่วยหน่อยไม่หนักเลย
เออมาเลยมาค่ะเอามาทิ้งตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
ทิ้งตรงนี้ค่ะ
ไม่หนักไปไม่จริงหรอก
ทิ้งตรงนี้ ตรงนี้ค่ะให้มันเป็นปุ๋ยตรงนี้ค่ะ
ที่สวยจริงๆที่ให้หาย
ปุ๋ยตรงนี้เลย ใช่ค่ะอู้
ให้ไปเพ่งก่อนเพ่ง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 
ค่ะ เออแป๊ะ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 โอ้เก่งมาก
เอาที่ทำไมเพชรอ่ะ
นั่นแหละ ให้มันเป็นใบไม้ให้มันเป็นปุ๋ยต่อไป
วิ่งออกไปนี่เลย
เราต้องอยู่กับธรรมชาติ เราต้องอยู่กับน้องเพชรน้องพลอย ขยะอันนี้ยายต้องเอาทิ้งใส่ ขยะไปทิ้งเพราะว่ามันเป็นพลาสติก
มันเข้าไปแล้ว
กวาดบ้านก็ว่าให้หนูเล่นนี่แหละ
แล้ว
โอ้คุณเต่าตาเล่ไปซื้อมาตั้งว่าหาอัน สนุกไส้ค่ะ
เลยเลย เลย นี่แม่ ให้ทำน้องพลอยอ่ะ ให้ทำน้องพลอย
ต้องทำให้เด็กเห็นก่อนนะคะ ไม่งั้นเด็กมันจะทำไม่เป็นถ้าเราไม่ทำให้เขาเห็น
แล้วก็ทำของน้องพลอย
ทุกอย่างทุกแนว
แม่แล้วทำคุณ
เด็กน้อยมันก็ย่างตามเขาเนี่ย มันก็ตามรอยเรานี่แหละ
ว้าว
เราสอนเขายังไงเขาก็จะได้อย่างนั้นแหละ
ว้าว ที่เดี๋ยวนะหายใจ
โอ้ยดอกไม้มันหมดหลายดอกแท้
ใครกูตอบเด็ก
ดอกไม้มันหมดหลายดอกแท้ ไหนมะ
แม่ใครกัดเรา
ไหนล่ะลูก
ใครกัดเรื่องเรื่อง
ไอ้หุ่งเหรอ หุ่งกัดเหรอ อันนี้ไปใส่ถุงขยะทิ้ง หน้าบ้านเพราะว่ามันเป็นพลาสติก
ดูให้แม่หน่อย
อันนี้อันนี้ อันนี้นะยายจะไปทิ้ง
เยี่ย ดูให้แม่หน่อย
ไปนะคะ
ดูให้แม่หน่อย
ช่วยแม่หน่อย
เยี่ยช่วยแม่หน่อย เยี่ยลุงไปมาเถอะ ให้เอาลุงคนมาพี่
อันนี้เล่นได้นะนี่ยายไม่เก็บนะ กล้องนี่
จะเอาไปกินเอง
จะซักที่เรา
บัว
เราไม่พอเก็บให้
มันรู้ครับ มันฟัง
มองตาขากระเบือดพี่น้องเดิน
บิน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 เอาหนูเอาพับบันมันมาให้
กว้างๆซะ
บิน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 
บิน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 
อะไรเหรอ มันคืออะไรเหรอ
ร้องเพลงให้ยายฟังหน่อย เออเขาจะไปเล่นบนได้ไหม มองเขาเล่นพี่น้อง ผมขามคุณ เพิ่งบักพริกน้อยคอยแน่ <laughs> พริกน้อยไหม เออได้กินมากแล้ว เพียแล้วมัน เพียมาแล้วเพียมาแล้ว เพียมาแล้วใบกดใบกูดมาแล้ว เออเนื้อมาฉีดมันกัน เออ
บอกว่า
หนูก็เป็น โน่นไปเล่นอยุโฮมขามเล่นอยุเปก็ได้
ดูถึงเข้านะ
ล็อกหนาบ้านไว้แล้วออกไม่ได้หรอก มีหมาสองตัว คนสองตัวหมาสองตัว โอ้ยขี้เกียจหลายเลย หลายคักหลายแน่ ฮึ หมากัดของผู้ใดน่ะนะมุ่นมาแล้วนะหมาหน่อยก็กำลังคั้นแขว สวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะคุณยายกัน สวัสดีค่ะ
อาคโจ
อ่ะหนูหนูเต้นยังไงเต้นให้ยายดูสิว้าย ไม่ใช่ <laughs> พลอยเผ็ดเอ้ย
แม่จะเต้นหนักไหนล่ะ
อันนี้ไงจริง เต้น เดี๋ยวยายเปิด
ที่เข้ามา
เออเอาไหมเออหวัดดีค่ะมาอ่ะติ้ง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 เดี๋ยวยายไปเอาเอาเอาเพลงมาให้เต้นนะ หนูรอยายอยู่ตรงนี้นะคะ ยายไปเอาเพลงมาให้หนูเต้นก่อน ออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกายพี่บอลกอกายเด้อ
ค่ะ
เฮ้ยมีกอยหยุดหยุดหยุด อึกเลย อึกเลย อยู่นี่เลย อยู่นี่เลย
มาแล้วค่ะเพลงมาแล้ว เพลงมาแล้วค่ะมาออกกำลังกายค่ะ
เอาจะไปที่วันหายแม่เพชรสีกูไว้ไม่เหรอเพชรสีกูกูแม่เพชรจุ่มทีให้ตัวตัว
นี่ตั้งไว้ นี่อันอันนี้ไว้ตั้งกล้องนะนี่ สวัสดีก่อนสิมาพร้อมกันมาพร้อมกัน นี่ อ่าน้องพี่เพชรพี่เพชรพี่เพชรนำทีม อ่ะอ่ะ
อยากได้ อยากได้แบบนี้ล่ะ
แบบไหนอะลูก
อยากได้แบบนี้
ไหนอะ
อยากได้แบบนี้
หนูกดเอาเลยค่ะ หนูอยากได้แบบนั้นหนูกดเอาเลยใช่ค่ะ ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ่ะอยากได้แบบไหนหนูกดเอาเลยเออมีขาด้วยเหรอมีขายกขาด้วยเหรอ โอ้ยเพลงโมยมีลิขสิทธิ์ติเนาะมัน เอา
อยากเอาคนคนสวย
อ๋อได้ค่ะ ก็มันสวยอ่ะอย่าพึ่งนะลูกเต้นเพลงแม่ก่อน นั่น ทำหน่อยนะพี่พลอยทำหน่อย พี่พลอยเต้นหน่อยอ่ะ พี่จูนเต้นยังไงพี่จูน
ไม่เริ่มเลยเปล่า ไม่ทำเลย
ว่าจีหลักเลย
แต่ว่าไม่อยากไม่ได้อยากค่ะอยากไม่ใช่ดีนะ
จีหลักเลย เอาเพลงใหม่ก็
อืมอ่ะ
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เฮ้ย
เอาเพลง
นอนเดี๋ยวไว้เรื่องให้
เออทำให้ทำดีๆนะเปิดเพลงดีๆ
เป็นคนเชียร์
อ่าเพลงอะไรนะลูกจะเอาเพลงอะไร
เป็นคนหัวเทีย
ฮะ
เป็นคนไว รักเพชรค่ะ
รักเพชรค่ะ เอามามามา ได้ยังเพลง
En la calle, Judy, una madre embarazada, camina lentamente con su hija
ใหญ่
มามามาเพลงยายเอาทำให้ดีกว่า
Hannah, espacial entre la multitud que pasa.
แม่ แม่จ๋าแม่ ไม่อยากดูตัวเธอทำไปยอมดักไม่แข็ง
De ellos emana una
แม่ไม่หลุดแม่จ๋าแม่จ๋าเดือดดูดูจับกับแขนทำไมนี่แม่จ๋าดูดูหลับหลับหมุนเธอน้องกับแม่จ๋าแม่จ๋าอะไรแม่จ๋ามือจับแม่แล้วจะจับตัวจับไปทำไมแม่จ๋าเดี๋ยวเรียกตัวแผล โอ้ยพี่จะโดนไปเลย โอ้ยไม่หลอกไม่ได้มาอยู่ โอ้ยพี่ไม่ฉีดแทน เอ้ยไม่ไผ่ไผ่ ไม่ยืนดอกไผ่ กระบัดดอกไข่ นี่ไผ่ดอกไข่นี่ไผ่ดอกไข่ แต่แต่นี่ไผ่ไผ่ดอกไข่โอ้ยแต่แต่มันกัดเราปลาไป
ฮะ เอ้ยห้องห้องห้องอยู่ไหน อยู่ไหน หนูอยากจ๋า
อาจารย์ หนูหนูหนาวอ่ะ
หนูอยากได้อะไร โอ้ ดูดูพี่พลอยดูพี่พลอยดูพี่พลอยลำ เดี๋ยวอ่าดูดูดูอุ้ย ผึ้งนะเนี่ยอย่าไปจับมันนะมันจะกัดนะลูก เดี๋ยวยาไปต่อยมันก่อน เดี๋ยวยาไปต่อยมันก่อนแป๊บนึง มันจะมากัดหนู จะมากัดหนูไง
จะไปทำไม
ไม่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 ต้องไปทำค่ะมันมันมันไม่ต้องไปทำมันจะกัดหนูมันมัน
ตายแล้วเหรอ
ค่ะมันเห็นเด็กแล้วมันจะกัด
ก็ดู จะไปทำให้หนู
โอ๊ย
แม่ว่าอยากกินข้าว
จะก่อนจะเปิดให้รำให้ดูได้ไหมรำรำใส่แคนให้ดูหน่อย <laughs> ไม่หนูอะรำใส่แคน อ๋อหนูมาเปิดนี่ทำไมอะ อ้าวรำรำใส่แคนอย่างเงี้ย อ่า <laughs> จีบมือจีบอย่างนี้อ่า จีบอย่างนี้สองข้าง จีบมืออย่างนี้ค่ะ เอาตรงนี้ขึ้นมาอ่าใช่เนี่ยจีบอย่างนี้ค่ะนี่จีบอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะอ่า ใช่ค่ะอ่ะทีนี้รำเลยค่ะพี่น้องเพชรทำก่อนน้องเพชรจีบด้วย อ่า เราเป็น อ่ะอึ๊บ อึ๊บนี่จีบจีบนี้ เอามือข้างนี้อ่าเอามือสองอันนี้ออกอ่ะพี่พลอยทำสิเฮ็ด เฮ็ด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 
แกน้ำไม่รู้หน่อยค่ะ
เฮ็ดจะอยากหัวเลย อ่ะจีบมือให้ดูก่อน นี่อย่างนี้เอามือข้างนี้ออกด้วยนี่ อ่าอย่างนี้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 
ไม่ไม่ได้แล้ว
อ่ะแล้วอันนี้ที่ยายทำให้อยู่ไหนอ่ะออกหรือยัง อีกชุดหนึ่ง
นี่ของพลอย
ไม่ไม่มันมีอีกชุดหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะมีคนละชุด เมื่อวานนี้ออกแล้วชุดหนึ่งไม่ต้องแย่งกันนะไปเอาทางนู้นมาเลยไป
ไปช่วยช่วย
ค่ะมันมีคนละชุดให้อยู่แล้ว
เอาไปให้พลอยหน่อยนะ
อ่า
เอาไปไปช่วยให้พลอยช่วยอ่ะ
อ่า
เอาไปช่วยช่วยได้เลย
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
อืม
คุณหมอฟัน
หมอฟัน
วัดฟ้า ปิดปาก
อ๋อปิดปากเหรอคะ
จะจำปิดปาก
อ๋อนี่ปิดปากใช่ไหม
จะปิดปากของหมอค่ะ
ปิดปากของหมอปากของหมออ่า <laughs> คุณหมอจะใส่คุณหมอต้องใส่ปากเอง
ดู
เฮ้ เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
จะเล่นของ
ไหน
ให้ใส่ปาก
ถูกไหม
ได้เลย
อย่างนี้หรือใส่อย่างนี้ ใส่ทางไหนดีทางนี้เหรอ โอ้โหสองกล้อง
ห้าม
<laughs> รู้ถูกยัง
พี่โยพี่ฮ่าฮ่า
อะไร
ไหนเราจะทำดูดิ
ไหนไหนไหน โอ้โหเห็นน้องพลอยด้วยอ่ะ เห็นหน้า อันนี้สองกล้อง แล้วอันนี้อะไรคะ
เอาของหนึ่งค่ะ
ใส่น้ำหรือว่าอะไรคะ อันนี้กระเป๋าแพทย์เหรอคะ กระเป๋าแพทย์
เพชร
กระเป๋าคุณหมออีหลาเห็นไป ไม่เห็นเลยเหรอลูกเออยายไปเอามาให้
เอาเอาเอาใส่ชุดบัว
เอาใส่ชุดอ๋อชุดบัวยายซักอยู่ค่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็แห้งแล้ว เดี๋ยวยายกำลังซักให้อยู่ค่ะ เพราะว่าซื้อมายังเรายังไม่ได้ซักไงคะเราต้องซักก่อนนะคะ
นี่คือ